สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งหลายๆคนถามเข้ามากันนะคะว่าตกลงแล้วมีการโอนเงินเข้าแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งตามกำหนดการก็คือเงินจะเข้าให้ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการหรือว่าจะเป็นเงินเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบนะคะ ซึ่งตรงนี้เมื่อวานนี้ 10 กุมภาพันธ์ก็ได้มีการทยอยโอนเงินเข้าให้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางก็สามารถไปตรวจสอบยอดเงินในบัญชีได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเขาเข้าให้ ทุกวันที่ 10 ของเดือนอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็ยังคงเข้าให้เหมือนปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่สอบถามเข้ามา ตอนนี้ก็ลองไปกดเงินดูได้เลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่มีถามกันเข้ามาเยอะมากในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีก็จริงว่าให้มีการไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ซึ่งทางท่านนายกเนี่ยได้มอบหมายให้สำนักงบประมาณ กระทรวงการคลังแล้วก็ทางสภาพัฒน์ไปคุยกันว่าจะมีแนวทางการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังรับเงินอยู่ในอัตราเดิมก็คืออายุ 60 ถึง 69 ปีจะรับอยู่ที่ 600 บาท ถ้าเป็น 70 ถึง 79 ปีก็จะรับอยู่ที่ 700 บาท และถ้า 80 ถึง 89 ปีก็คือรับเดือนละ 800 บาท ถ้าเกิด 90 ปีขึ้นไปก็จะรับอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะมีการเพิ่มเงินให้เมื่อไหร่แล้วเพิ่มเป็นเท่าไหร่เพียงแต่ตรงนี้เป็นข้อสั่งการของนายกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าตกลงแล้วทาง 3 หน่วยงานที่ทางท่านนายกมอบหมายไปเนี่ยเขาจะมีความเห็นออกมาว่ายังไงเราก็คงต้องรอติดตามกันไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถามเข้ามาตรงนี้ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้แต่อย่างใดยังคงรับอยู่ในอัตราเดิมเหมือนทุกเดือนที่ผ่านมานะคะ ส่วนในเรื่องของโครงการคนละครึ่งสำหรับคนใหม่ที่ได้เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับคนใหม่ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 10 กุมภาพันธ์จำนวน 1 ล้านสิทธิ์ด้วยกัน คนที่สมัครใหม่ก็คือจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์แล้วก็ต้องไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับใครที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ในเช้าวันนี้นะคะ ก็คือสามารถ ลงสมัครโครงการคนละครึ่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดหลังวันนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าสิทธิ์ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะแต่สำหรับสิทธิ์ในตอนนี้เนี่ยยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แล้วต้องการที่จะลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ ที่ www.konlakhrueng.com ค่ะ ส่วนที่มีหลายๆคนถามเข้ามาอีกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าทำไมผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถึงจะมาลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้นะคะคำตอบตรงนี้ก็คือง่ายๆเลยก็เป็นเพราะว่ากลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงนี้ก็ได้รับเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อเป็นจำนวนเงิน200บาท3เดือนนะคะก็อยู่ในช่วงเดียวกับโครงการคนละครึ่งเลยส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงทะเบียนไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีสอบถามเข้ามาเช่นเดียวกันนั่นก็คือกลุ่มที่เคยได้รับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชนตรงนี้ก็ไม่สามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ก็ได้รับเงินในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อ200บาทเป็นเวลา3เดือนเหมือนกันเลยกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่งโครงการเพิ่มกำลังซื้อมักจะมาคู่กันกับโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วก็เท่ากับว่าทุกคนได้เท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ สำหรับโครงการคนละครึ่งคนเก่านะคะใครที่ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ก็สามารถเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ได้เลยที่แอปเป๋าตังนะคะรวมถึงคนใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนตอนนี้เมื่อลงทะเบียนไปแล้วนะคะก็ให้รอ SMS ยืนยันถ้าเกิดว่ามี SMS ยืนยันมาแล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่17กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะคนใหม่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมีแอปเป๋าตังก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาก่อนเสร็จแล้วก็ให้เราทำการยืนยันตัวตนโดยเราจะไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้นะคะหรือว่าจะไปทำเองที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยเขาก็จะมีขั้นตอนแจ้งไว้เลยนะคะก็ไปทำตามขั้นตอนหน้าตู้เสร็จแล้วก็ค่อยมาสแกนใบหน้าที่แอปเป๋าตังก็ได้นะคะตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกคนใหม่ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็คือวันที่17 กุมภาพันธ์โดยจะได้รับวงเงินเท่ากันนั่นก็คือ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนี่ต่อ3เดือนนะคะไม่ใช่ว่าได้เดือนละ 1,200 บาท คือ 1,200 บาทเนี่ยใช้ยาวเลยถึง30 เมษายนเพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงนะคะนั่นก็คือทุกคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ในรอบนี้นะคะจะต้องมีการใช้วงเงินครั้งแรกภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก่อน 5 ทุ่มทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะใครจะใช้5 บาท 10 บาทไม่เป็นไรแต่ขอให้ใช้แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็ค่อยไปทยอยใช้เอาจนถึงวันที่ 30 เมษายนส่วนที่มีข่าวแจ้งออกมาว่าจะมีการเพิ่มเงินให้เป็น 1,500 บาทตรงนี้ก็คงต้องรอดูเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะของภาคเอกชนเท่านั้นเหมือนกันนะคะก็คงต้องรอดูว่าทางรัฐบาลเขาจะ เห็นด้วยกับเงิน 1,500 บาทที่จะเพิ่มเติมเข้าให้หรือเปล่านะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะก็จะมีข่าวสารมาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราชนะนะคะ ตรงนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่า โครงการเราชนะมีอีกใช่ไหมคำตอบก็คือจริงๆแล้วโครงการเราชนะเนี่ยหมดเขตไปตั้งแต่เมื่อกลางปี 64 แล้วนะคะไม่มีแล้วตอนนี้โครงการเราชนะก็คือเขาปิดโครงการไปตั้งแต่ช่วงมิถุนายนปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าเนื่องจากข่าวที่มีออกมาในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นข่าวเก่าที่เขาเอามาเล่าใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อต้นปี 64 ก็คือช่วงประมาณนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเปิดโครงการเราชนะมาพอดีก็เลยมีบางช่องที่เอาข่าวเก่าของปีที่แล้วอาจจะมาตัดต่อออกตัดพศออก คือใช้วันเดิมเดือนเดิมแต่ว่าเป็นพศ64ไม่ใช่65เขาก็เอากลับมาเล่าใหม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราชนะว่าจะมีเกิดขึ้นในช่วงนั้นช่วงนี้ ตรงนี้เป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นนะคะ ก็อยากจะฝากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปด้วยว่าโครงการเราชนะไม่มีแล้วนะคะสำหรับข่าวในเช้าวันนี้นะคะ ก็นำมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ